สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ AK Car Review วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปพบกับหนึ่งในกระบะที่เรียกเสียงฮือฮามากที่สุดของปี 2025 กับการมาของ Isuzu D-Max TRF 2025 ซึ่งถือเป็นรุ่นตกแต่งพิเศษที่ทาง Isuzu ได้พัฒนาขึ้นมาเพื่อตอบสนองกลุ่มคนที่ต้องการความแตกต่าง ความเท่ความลุย และฟังก์ชันที่ครบครันแบบรถยนต์ระดับพรีเมียม Isuzu D-Max TRF รุ่นใหม่นี้ยังคงอยู่บนพื้นฐานของ D-Max Generation ล่าสุดแต่ถูกปรับภาพลักษณ์ให้ดูสปอร์ตและดุดันขึ้นอย่างชัดเจน ตั้งแต่ภายนอกจนถึงภายในเรียกได้ว่าถ้าจอดอยู่ข้างถนนก็สะดุดตาทุกคนอย่างแน่นอนเริ่มจากกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ที่มีลายตาข่ายโครเมียมรมดำให้ความรู้สึกเข้มและทันสมัยมากขึ้น ชุดไฟหน้าแบบ bi-LED ดีไซน์ใหม่ที่มีระบบปรับสูงต่ำอัตโนมัติ พร้อมไฟ Daytime Running Light แบบ LED Signature ที่ดูโฉบเฉี่ยวทุกมุมมอง กันชนหน้าดีไซน์ใหม่เสริมมิติให้ตัวรถดูหนาขึ้น แข็งแรงขึ้นมีการตกแต่งด้วยสีดำเงาและวัสดุสีเงินเมทัลลิกที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมแบบรถ SUV ระดับสูงด้านข้างของรถโดดเด่นด้วยซุ้มล้อสีดำด้านเพิ่มความบึกบึน มือจับประตูและกระจกข้างแบบพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวในตัว ล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วลายใหม่สีทูโทนเทาดำติดตั้งยาง all terrain พร้อมลุยทุกสภาพถนนไม่ว่าจะเป็นทางเรียบทางลุยหรือโคลน ด้านท้ายรถยังคงความแข็งแรงในสไตล์ D-Max พร้อมเพิ่มความทันสมัยด้วยไฟท้ายแบบ LED Light Guide ดีไซน์ใหม่ฝาท้ายเปิดปิดง่ายด้วยระบบผ่อนแรง มีสัญลักษณ์ TRF ชัดเจนบ่งบอกความพิเศษของรุ่นนี้กล้องมองหลังแบบ HD ให้ภาพชัดแม้ในที่แสงน้อยและกันชนท้ายแบบสีเดียวกับตัวรถเสริมความสปอร์ตแบบลงตัว เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสาร ต้องบอกเลยว่า Isuzu ใส่ใจในทุกรายละเอียดคอนโซลหน้ามาพร้อมวัสดุแบบ soft touch สีดำตัดกับลายคาร์บอนไฟเบอร์และเดินด้ายสีส้มสะท้อนความสปอร์ต เบาะนั่งคู่หน้าออกแบบใหม่ทรงสปอร์ต หุ้มด้วยหนังและวัสดุสังเคราะห์คุณภาพสูง เดินด้ายส้มเช่นกันเบาะคนขับปรับไฟฟ้า 8 ทิศทางรองรับทุกสรีระของผู้ขับขี่เบาะหลังพับได้แบบ 60 ต่อ 40 พร้อมพนักพิงกลางและช่องวางแก้ว เพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้โดยสารด้านหลัง หน้าจอแสดงผลกลางขนาด 9 นิ้วรองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายใช้งานลื่นไหลและมีการอัปเกรดอินเทอร์เฟซให้ดูสบายตา ระบบเสียงจาก Dynamic Surround Sound Speaker ที่กระจายเสียงรอบทิศทางได้ดีเสียงใสและเบสแน่นมอบประสบการณ์ความบันเทิงในระหว่างขับขี่ได้อย่างเต็มอิ่ม หน้าจอมาตรวัดหลังพวงมาลัยเป็นแบบดิจิทัล TFT ขนาด 7 นิ้วมีกราฟิกใหม่ที่ดูทันสมัยและแสดงผลได้ชัดเจนทั้งกลางวันและกลางคืน ข้อมูลแสดงทั้งอัตราสิ้นเปลือง ระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ระดับน้ำมันและสภาพการทำงานของระบบต่างๆ พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันทรงสปอร์ตหุ้มหนังแท้ มี paddle shift สำหรับเปลี่ยนเกียร์ในรุ่นเกียร์อัตโนมัติ ให้ความรู้สึกสนุกเวลาใช้งานในเรื่องของขุมพลัง Isuzu D-Max TRF 2025 ใช้เครื่องยนต์ดีเซล 3.0 ลิตร DD Blue Power Gen 2 กำลังสูงสุด 190 แรงม้าแรงบิด 450 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดพร้อมโหมดการขับขี่แบบธรรมดาและแบบสปอร์ต เครื่องยนต์นี้เน้นแรงบิดในรอบต่ำ ทำให้สามารถลากน้ำหนักหรือวิ่งบนทางชันได้อย่างมั่นใจ โดยยังประหยัดน้ำมันตามสไตล์ของ Isuzu ที่เน้นเรื่องความทนทานและต้นทุนการใช้งานต่ำ ช่วงล่างหน้าแบบปีกระหนก 2 ชั้นพร้อมคอยล์สปริงและเหล็กกันโคลง ช่วงล่างหลังเป็นแหนบซ้อนที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ให้การยึดเกาะถนนดีขึ้น และลดแรงสั่นสะเทือนในขณะบรรทุกหนัก TRF ยังเพิ่มฉนวนกันเสียงรอบห้องโดยสารทำให้เสียงจากภายนอกเข้ามาน้อยลงมากเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้า ให้ความรู้สึกพรีเมียมใกล้เคียงรถยนต์นั่งเลยทีเดียว ด้านระบบความปลอดภัยก็ถือว่าไม่น้อยหน้าคู่แข่ง TRF มาพร้อมชุดระบบ ADAS หรือระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ AEB ระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนพร้อมพวงมาลัยช่วยดึงกลับ Lane Keep Assist ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control พร้อม Stop and Go ที่สามารถชะลอและหยุดรถอัตโนมัติในสภาพการจราจรติดขัด กล้องรอบคัน 360 องศาให้มุมมองแบบ Bird's Eye View ช่วยให้จอดรถในที่แคบได้ง่ายยิ่งขึ้น และยังมีระบบเตือนมุมอับสายตา BSD กับระบบแจ้งเตือนรถเคลื่อนผ่านด้านหลัง RCTA เพิ่มความปลอดภัยในการถอยหลัง ไม่เพียงเท่านั้น TRF ยังมาพร้อมเทคโนโลยี Isuzu Connect ที่สามารถสั่งการผ่านแอปบนสมาร์ทโฟนได้ ไม่ว่าจะเป็นการล็อกรถ สตาร์ทรถเปิดแอร์ตรวจสอบตำแหน่งรถดูปริมาณน้ำมัน หรือเช็คประวัติการขับขี่ระบบนี้ทำให้คุณเชื่อมต่อกับรถได้ทุกที่ทุกเวลา เพิ่มความสะดวกและความปลอดภัยอีกขั้น สรุปแล้ว Isuzu D-Max TRF 2025 เป็นรถกระบะที่ลงตัวทั้งในเรื่องของดีไซน์ ความสามารถสมรรถนะความสะดวกสบาย และเทคโนโลยีความปลอดภัยเหมาะสำหรับคนรุ่นใหม่ที่ต้องการกระบะใช้งานจริงจังแต่ยังอยากได้ความเท่ทันสมัยและฟีเจอร์ที่เหนือชั้นไปอีกระดับ ไม่ว่าจะใช้ในเมืองใช้ทำงานหรือลุยเดินทางไกลก็ไว้ใจได้ทุกสถานการณ์ ใครที่กำลังเล็งหากระบะใหม่ในปี 2025 ที่ไม่ใช่แค่แรงไม่ใช่แค่ถึกแต่ยังดูดีทุกมุมมองฟีเจอร์แน่น และคุ้มค่า Isuzu D-Max TRF 2025 คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง AK Car Review ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการรีวิวรถใหม่ๆที่เรานำมาอัปเดตให้ชมกันก่อนใคร แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ